สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ปีนี้ก็ปี 2564 แล้วนะคะ เป็นปีฉลูหรือว่าปีวัวนั่นเอง เราก็เลยเปิดคลิปของปีนี้ด้วยการทำคลิปกินวัวทั้งวันค่ะทุกคน ปีวัวก็กินวัวนะคะ ก็ประมาณนี้เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้ค่ะทุกคน ปีใหม่นี้นะคะ ช่องเราก็ครบปีนิดๆแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ 250,000 กว่า Subscriber นะคะ ที่ติดตามเรามาตลอดทั้งปี แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้นะคะ เราก็ไม่คิดว่าแบบทุกคนจะรักแล้วก็ชื่นชอบคลิปเราชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ ติดตามเราแบบนี้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ทุกคนค่ะสัญญาว่าเราจะทำคลิปสนุกๆสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเลยค่ะ
สร้างด้วยสร้างด้วย
ใช่เราจะสร้างไปด้วยกันเนาะพี่อันเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ นี่โอเคก็วันนี้นะคะเราก็เลยแต่งตัวมาเป็นวัวค่ะ ดูออกไหม
อืมเหรอ
โอ้โห ดูไม่ออกเหรอ ถ้าพี่อันดูไม่ออกคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ขนาดหลานเราเอลินอะยังดูออกเลยอะก็เดี๋ยวไปดูคลิปสิ หุยเอลิน เอลินอาจารย์เป็นตัวอะไร
วัว
ว้ายวัว
อันนี้เป็นนิตัน
เอลินเป็นยูนิคอร์นและอาจารย์เป็นอะไร
อาแจมวัว
อาจารย์วัว
อาแจมวัวไหม
แต่วัว
ว้ายอาจารย์วัวเหรอ อาจารย์วัว
เออจริงด้วย
อาจารย์เป็นวัวเอลินเป็นยูนิคอร์น
เดี๋ยวนี้สู้เอลินไม่ได้ละ
ทำไมอ่ะ
เรายังไม่มองเป็นวัวเรานึกว่าเสื้อเลอะ
โอ้โห ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิดนะคะ ขอให้เราผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ใครอยากอวยพรปีใหม่เรากับพี่อั๋นนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ จะกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคอมเมนต์สัญญาว่าจะอ่านแล้วก็ตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เลย
แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะที่ตอนนี้พี่แจ่มใสไม่ใส่แมสอ่ะมันไม่มีใครจริงๆ
ใช่ เราแบบว่าเปิดแมสเพื่อแบบถ่ายคลิปไงคะ แป๊บเดียวแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวไปตามหาอะไรกินก็ ไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรที่เป็นวัวบ้าง วัวอย่างแรกที่เราจะไปตามหานะคะ ก็คือวัวตัวนี้ค่ะ
ตอนนี้
ใช่
ทำไมอ่ะ
คือเราใส่เสื้อวัวพี่อั๋นก็ต้องใส่ด้วยนะ
ฮะ
ใส่คู่กันมันจะได้น่ารักดี
แล้วมันจะมีขายเหรอตอนเนี้ย
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาวัวให้พี่อั๋นก่อนนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าที่นี่จะมีเปล่า ไปดูกันค่ะ ได้เสื้อวัวแล้วค่ะ นี่
มู
น่ารักอ่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาของกินที่เป็นวัวกัน
หิวแล้ว
วัวอย่างแรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะ กินวัวไม่กินนมวัวเป็นไปได้เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
basic basic
ใช่นี่ก็คือนมสดปั่นนะคะทุกคนค่ะ อร่อยอ่ะ โอ๊ยแป๊บนึงโอ๊ย
เหียนหัวเหียนหัวดูดเร็วดูดเร็ว
โอ๊ย มีใครเป็นบ้างไหมที่แบบว่ากินน้ำปั่นแล้วแบบว่าจี๊ดขึ้นสมองอะคือมันทรมานมากเลยอะแต่เราก็แบบรีบดูดเนี่ยเพราะมันอร่อย
เออ
หิวน้ำพูดเยอะจัดอะไรอย่างเงี้ย
ตะกะตะกะ
เฮ้ยใจเย็นนะนี่เราเอง
<laughs> โอเค
<laughs> ไปตามหาเมนูต่อไปค่ะทุกคน ขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนเข้าร้านครับ
เฮ้ยทำไมพูดไทยคล่องจังเลยตัวเนี้ย
ผมเป็นวัวไทยครับ <laughs> ต่อไปเราก็มากินขนมแบบเบาๆเรียกน้ำย่อยค่ะทุกคนเป็นรูปลายวัวด้วยค่ะอันนี้บราวนี่ครีมชีสค่ะทุกคนเป็นลายวัวเลยเนาะ
ใช่
ลายเดียวกับเสื้อเลย
มู
เป็นบราวนี่แล้วก็เป็นครีมชีสอีกอ่ะ อันนี้เป็นลายวัวใช่ไหมชีสก็ทำมาจากวัว
ใช่ อ่าใช่
นมวัว ใช่บราวนี่ก็มีส่วนผสมของนม
ใช่
พี่แอนเป็นวัวพี่แอนก็ต้องกินด้วยกันนะ
เฮ้ยควรได้กินด้วยได้กินด้วย อ้ำมู
ถ้ากินแล้วต้องร้องมอทุกครั้งโอ้โหวันนี้น่าจะหลายร้อยมอ ไปค่ะไปตามหาวัวต่อไปดีกว่าว่าเราจะได้กินอะไร เมนูวัวต่อไปค่ะทุกคนกินวัววันนี้ไม่มาที่นี่ไม่ได้เป็นร้านโปรดของเราค่ะทุกคนค่ะวัฒนาพาณิชย์เป็นร้านที่เราชอบกินมากเพราะว่าเนื้อเขาอร่อยมากหม้อเนื้อวัวทั้งนั้นเลยนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งข้างในนะคะทุกคนค่ะไปดูกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็สั่งมาแล้วนะคะเป็นเกาเหลาเนื้อค่ะทุกคน นี่เลยนี่เลยนี่เลยเนื้อค่ะทุกคนนี่คือเนื้อวัว นุ่มๆนิ่มๆเลยค่ะ ดีมากเลยไม่ต้องปรุงอร่อยนี่นี่เนื้อตุ๋นเขาเนื้อตุ๋นเขาทุกคนค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
เยี่ยม
<laughs> เนื้อเขาหอมมากเลยอ่ะ
ไม่จริง
จริง
ไม่จริงไม่เชื่อ
ลองชิม
หวังไว้แค่นี้แหละ
อยากชิมก็บอก
ม
เฮ้ยใจเย็น
ู
นี่อะไรอ่ะเนี่ย
นี่กระเพาะ
ฮะ นี่มันกึดๆอ่ะ
ใช่
ดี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 อันนี้อะไรอ่ะยุ่ยยุ่ยน่ารักดีอ่ะ
สงสัยจะเป็นกระเพาะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ผ้าคีริ้ว
โอ้มั่วนี่หว่าแล้วเชื่อด้วยนะอันนี้กระเพาะใช่ปะ
<laughs> อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้ผ้าคีริ้วก็อร่อยกระเพาะก็น่าจะอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอะไรนี้แหละไส้
ไส้ละ
นิ่มอ่ะ
จะดีทุกอย่างอ่ะจริง
เออละลายในปากอ่ะต่อไปอันนี้ค่ะอันนี้คืออะไร
เอ็นแก้ว
พี่หไม่สั่งมากินเหรอ
คำถามคือไม่สั่งมาให้เหรอ
ไม่ได้สั่ง
สุดยอด ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปิดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับทุกคน
อย่าเพิ่ง
นี่คือไฮไลท์ของร้านนี้เลยเนื้อตุ๋นยาจีน
อะไรอ่ะ เนื้อตุ๋นยาจีน
ใช่
ไม่ใช่อะไรยังไง
ก็โอ้โหอร่อยจะตายเนื้อตุ๋นยาจีนที่นี่
ใช่เหรอ
ใช่
อะไรเนี่ยเหรอ ไหนชิมน้ำก่อน แล้วอันนี้คืออะไร เนื้อส่วนไหน
ก็เนื้อส่วนหนึ่งอ่ะ
ส่วนไหน
นี่ก็ส่วนหนึ่งแหละ
อร่อยอ่ะเหมือนกินไอ้นี่เลยข้อไก่
เหรอ
อร่อยมากส่วนไหนเนื้อ
อันนี้เหรอปิกาจู
ฮะ บ้าหลอกแล้วใครเขาจะขาย
ไม่ใช่กระถามพี่ก็ดูดิ
บ้าจริงเหรอพี่ขาอันนี้คืออะไรคะ
มันเป็นของตัวผู้ของผู้ชายตัวผู้ชายอะค่ะ
ฮะ ลองชิมไหมอ่ะพี่อ่าน
โอ้อ้าวสั่งมาก็ต้องกินดิ
เนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยแต่มันอร่อย
ติดใจเหรอจ๊ะ
กินอันนี้ชิ้นที่เหลือที่เรากัดไว้ใช่ปะ
อืมอืม
เราจะกินปิกาจูวัวค่ะทุกคน อร่อยจริงๆอ่ะเธอชามนี้เป็นของเธอเขากินเนื้อต่อเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปค่ะ เมื่อกี้เรากินเนื้อวัวต้มไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราก็จะต้องกินเนื้อวัวย่างค่ะทุกคนและที่เราสั่งมาก็คือ เซตเนื้อวัวแบบ ใหญ่มากค่ะทุกคนดูดิเซตเนื้อวัวที่เราชอบกินโอย เป็นอะไรที่ชอบมากคลิปนี้ได้กินแต่ร้านโปรดเมนูโปรดอย่างแรกที่เราจะกินในถาดนี้นะคะทุกคนก็คือจานนี้เลยค่ะจิ๋วๆอันนี้พี่เขาบอกว่าให้เรากินสดๆค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นเนื้อวัวซาชิมิอ่ะกินเนื้อวัวสดๆจิ้มจิ้ม อร่อยก็เป็นเนื้อวัวแล้วก็จิ้มซาชิมิอยากชิมไหม
อ่ะต้องได้ชิม
มาแล้ว นี่อ่ะข้าวป้อนข้าวป้อน
อืม
อร่อย
ร้อน
เอ้ยไม่ได้อันนี้เย็น
หน้าเนี่ยร้อน
อ๋อ รสชาติเป็นไง
ก็เป็นเนื้อวัวที่คลีนมาก
เฮ้ยมันอร่อยนะทุกคนดูดิใช่
คือมันหอม คือกินนะเด่นมาก
ใช่ ใส่วาซาบิด้วยเหรอ
นิดนึง
อร่อยไหม
ดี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 
โอเคไปถือกล้องได้แล้ว
บ๊ายบาย แค่นี้เองเหรอ
เดี๋ยวเราจะมากินเนื้อย่างกันค่ะอุ้ยวันนี้เรากินเนื้อครบเลยนะเนื้อน้ำใช่ป่ะเนื้อน้ำก็คืออะไร อันนี้คือส่วนเสือร้องไห้ค่ะทุกคนแปลกเนาะกินวัวแต่เสือร้องไห้อะ
เออมันมีประวัตินะ
ทำไม
เขาบอกว่าเสือร้องไห้คือเนื้อวัวที่คนกินจนเสือไม่ได้กิน
จริงหรือเปล่าไม่รู้ค่ะทุกคนฟังหูไว้หูนะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะจ้า เยิ้มๆเลยค่ะทุกคน ดีดีที่ทำคลิปนี้
แต่ไม่ดีที่ตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เนื้อนุ่มมากอ่ะทุกคนเฮ้ยอร่อยต่อไปอันนี้ค่ะทุกคนเห็นมันอยู่ข้างๆกันลายเนื้อสวยมากดูดิทุกคนดูลายสิ ซุปเปอร์คารูบิค่ะทุกคน ย่างเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ซึ่งมันก็คือเสือร้องไห้เมื่อกี้แหละ
ใช่แต่แค่มันเยอะกว่า
แต่สวยกว่า
ใช่ ละลายในปาก อร่อยมากอ่ะอันนี้เป็นซุปเปอร์คารูบิอันนี้เป็นคารูบิธรรมดา คืออันนี้หอมกว่าแต่อันนี้นิ่มละลายกว่าและอันนี้เป็นเนื้อส่วนท้องค่ะทุกคนท้องวัวนะคะมา อันนี้คือส่วนท้องนะคะทุกคนสังเกตดูเราไม่ได้จิ้มอะไรเลยอะมันอร่อยมากๆแล้วอะ ท้องวัวนิ่มเหมือนท้องเราเลยอะ
ทำไมอ่ะ
นิ่มอะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ค่ะทุกคนล่องซี่โครงนะคะเดี๋ยวเราย่างก่อน อันนี้คือล่องซี่โครงค่ะที่สุกแล้วนะคะ อันนี้หอมนำแล้วก็กรึบๆหน่อยต่อไปค่ะเป็นเนื้อส่วนนี้ค่ะเนื้อส่วนข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด เห็นจานข้างๆพี่ไหมอืมเนื้อส่วนพิเศษ
คืออะไรเนื้ออะไร
พิเศษจริงๆใช่
พิเศษอีกแล้วเหรอ ไม่กินอ่ะ
เฮ้ย
สั่งมาให้เหรอ
สั่งมาให้เลย
คืออะไรอ่ะเนื้อส่วนอะไร
เนื้อส่วนพิเศษ
เบคอนหรือเปล่า
อ่า
ใช่ปะเหมือนเลยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
มันใช่แผ่นเหมือนเบคอนเลยดูดิทุกคน
เหมือนแฮมเหมือนแฮม
เขาเรียกว่าอะไรแฮมปะ
แฮมแฮม
เหมือนอาหารเช้าอ่ะนี่อู้ อันนี้กึดกึดกึดมากเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ลิ้น
ฮะ
ลิ้น
เฮ้ยความรู้สึกเหมือนเคี้ยวลิ้นจริงๆทุกคนเรากินหมดแล้วค่ะทุกคน
หมดยังไง
หมดอย่างนี้ไงนี่
โอ้โห
ล้มวัวทั้งตัวเอาจานปิดก็ไม่มิด
ไม่ฮะ
<laughs> และเราก็สั่งเช็คบิลไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจานนี้แล้วก็ลิ้นที่พี่อั๋นสั่งมาเมื่อกี้กี่บาท
มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ใบชะตากรรม
ชันชราชารารันชาเฮ้ยไม่มีอ่ะ
เปิด
เปิดเลิกเปิดปีด้วยมื้อนี้ค่ะทุกคน
ใครจะเอาเลขไปทำอะไรก็ได้นะ
2,431 บาทพี่อั๋นบอกว่าพี่อั๋นจะเลี้ยงเพราะพี่อั๋นเป็นคนสั่งลิ้นมา
สั่งลิ้น
ใช่
อ่ะดูราคาลิ้น
190 บาทซื้อ1แถม1ด้วย
แล้วพอสั่งลิ้นแค่นี้เลยต้องจ่ายทั้งหมด
2,431 บาท
ทวน
<laughs> ก็เดี๋ยวพี่อั๋นจ่ายตังก่อนนะคะแล้วก็เราไปเจอกันร้านต่อไปค่ะทุกคน
โอ้โห
กินวัวไม่มาร้านนี้ก็ไม่ได้เลยค่ะทุกคน
ร้านอะไรเอ่ย
ร้านนี้เลย มิวนี่
อ่า
ทั้งเนื้อวัวก๋วยเตี๋ยววัวนมวัวเกี่ยวกับวัวหมดเลยเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันยังไม่ครบไงกินของคาวมาเยอะแล้วมันต้องมากินของหวานที่นี่อยู่ร้านนี้ปกติแล้วเราก็กินนี่เลยค่ะทุกคน ไอติมอึ้มมิว
อ่า
นี่ไอศครีมนมนะคะทุกคนค่ะ
ขาวสุดๆขาวจั๊วะ
<laughs> มองไม่เห็นเลยใช่ปะ
ไม่เห็นเลย
ไอติมนมที่นี่อร่อยอยู่แล้ว
แล้วช้อนเนี่ยทำจากกระดูกวัว
ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่เวอร์ไปเวอร์ไป
เวลากินอ่ะเราจะต้องแบบอย่างนี้นะ มิล
อ๋อโอเค
<laughs> แล้วเกี่ยวกับวัวที่ไม่ใช่ไอติมนะคะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะ
เต้าหู้นมสดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่ไงโยเกิร์ตนมสดนี่
อ่า
อยากรู้อุ้ย เฮ้ยทุกคนมาดูนี่ดิเนียนมากอันนี้คือเขาฝาปิดอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่เต้าหู้นมสดจริงเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่นี่โยเกิร์ต ก็โยเกิร์ตอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะโยเกิร์ตนมสดค่ะทุกคนเฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
นี่ร้านนี้เลยค่ะไม่ได้ตั้งแต่เด็กยันแก่มันคือ
นมอัดเม็ดค่ะทุกคนค่ะทำจากนมวัวนะคะทุกคนเป็นนมอัดเม็ดของอึ้มมิวนะคะไม่มีการ Sponsor นะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะนมอัดเม็ดนะคะ อร่อย
เด็กๆกินแบบนี้เหรอ
ใช่
น่าเด็กๆพี่กินแบบนี้เอากล้องไป
ยังไง ไหนพี่อ่านกินยังไงเด็กๆ
ปราศจากโควิดเช่นกัน
โอ้ยกรอกปากเป็นไง <laughs> ทุกคนค่ะเซอร์ไพรส์มาก เราได้นมมากินพี่เขาไปคั้นนมวัวบีบออกจากเต้าแล้วก็ใส่ขวดให้เรากินเมื่อกี้เลย
อยู่ในตู้
อยู่ในตู้เย็น เฮ้ยจะว่าไปวันนี้ไม่ได้กินนมจืดเลยอะเมื่อเช้าเราก็กินนมปั่นหวานแต่นมจืดที่นี่อร่อยมากเลยอะ น้องๆอย่าลืมนะคะกินนมกันเยอะๆนะคะจะได้โตไวๆจะได้ไม่สูงเท่าพี่นะคะให้ไปสูงแบบพี่อั๋นนะคะทุกคนค่ะแต่อย่ากินอันนี้กรอกปากไว้เมื่อกี้เยอะนะคะไม่ได้ต้องกินนมจืดแบบนี้นะคะทุกคนถึงจะสูงแบบพี่อั๋นนะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนเช่นกันนะครั
ใช่
บ
ปีนี้ปีวัวนะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้เรารัวๆนะคะทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย